ชาวเน็ตนะครับ คนนี้เป็นคนที่หล่อที่สุดเลยครับ จะมาตัดผม เอ้า เดี๋ยวผมเปิดพัดลมให้ ขอคุมผ้าก่อนชื่ออะไรครับมาจากไหนครับ สัมภาษณ์หน่อยก็ไม่ได้ ตัดทรงอะไรครับ
ลองตรงกลาง
ลองทรงกลาง อันนี้ผมยังไม่ตัดนะครับ ให้ดูก่อน ลองทรงกลางนะครับ อันนี้ผมยังไม่ตัดให้ดูด้านหน้าด้านหลังครับ ลองทรงกลางครับ วิธีตัดของช่างอ้อนไม่ยากเลยครับ ลองทรงกลางเนี่ยช่างอ้อนจะเอาเบอร์สอง เบอร์สองครับ ใส่เข้าไปแล้วให้ดูชัดๆเลยนี่นั่งตัวตรงๆนะครับ แล้วก็ใช้เบอร์สองเนี่ยตัดขึ้นไปอย่างนี้ รอบหัวเลยหนึ่งฟันปัตเตอร์เลียน ครับลองทรงกลางนี่คือหนึ่งฟันปัตเตอร์เลียน ไถเบอร์สองขึ้นไป ไถขึ้นไป ปึ๊บ ปึ๊บ นี่หนึ่งฟันปัตเตอร์เลียนทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งด้านหน้าด้านหลังทำแบบเดียวกัน แล้วจะให้มันขาวนวลกลมกลืน อย่างนี้ดำไปเราก็เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งครับ เปลี่ยนปุ๊บเป็นเบอร์หนึ่งไถขาว มันก็ง่ายๆนะทรงตัดรองทรงกลางเนี่ยเพียงแต่เรารู้ว่าหนึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียนมาด้านหลังนี่ก็เช่นเดียวกัน ครับ ขโมยจำเอาวิชาที่ทำให้ดู เถียงก็เถียงได้แต่เถียงทางเน็ตมันไม่ต้องมาดูด้วยตัวเอง ดีที่สุดคือรองทรงกลางตรงนี้ห่าง2 เซน หลังใบหูนะ อันนี้คือนวลแต่จะให้สวยกว่านั้นต้องเอาเบอร์ 0.1 มาเก็บ ครับอย่างนี้ครับดูนะครับ 0.1 นี่ปรับลงต่ำสุด ให้นวลมากขึ้นนิดหน่อย ทีนี้ด้านหลังครับดูวิธีด้านหลังลองทรงกลางถึงกลางใบหูเราเอาเบอร์ 0.1 เก็บไปเลยปึ๊บ ให้ได้ฉากอย่างนี้ นี่ อย่างนี้ กึ่งกลางใบหู ดูให้ชัดเลยนะครับ ด้านข้างก็เช่นเดียวกัน ใช้ปัตเตอร์เลียนเบอร์2เหมือนเดิมเหมือนฝั่งนู้นสวมเข้าไปหนึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียน guideline คือตัวนำทางของการตัดเบอร์0เบอร์นวลขาวนวลกลมกลืนนั่นแหละครับ คือไม่ให้มันสูงมากคือหนึ่งฟันปัตเตอร์เลียนหนึ่งหน้าปัตเตอร์เลียน ครับพอเราเอาเบอร์2ปุ๊บเราก็เอาเบอร์1มาเก็บเหมือนเดิม ดูนะครับ คืออย่างนี้หนึ่งหน้าปัตเตอร์เลียนเช่นเดียวกัน เพื่อให้มันชัด สวยตรงกลาง ห่าง2เส้นหลังใบหู ผมบางคนไม่เท่ากันทีนี้เราก็เอาเบอร์ 0.1 มาเก็บเพื่อให้นวลกลมกลืน ด้านหลังก็เช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน ครับอันนี้คือเป็นวิธีการตัดโดยใช้ปัตเตอร์เลียนเสร็จแล้วครับขอบคุณครับครับเสร็จแล้วครับเนี่ยดูนะครับ ดูให้ชัดเลยนะครับทรงที่ตัดเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วลองทรงกลางเนี่ย ดูให้ชัดเลยนะครับทั้งหน้าทั้งหลัง ดูนะครับช่างอ้อนก็ขอสัมภาษณ์หน่อยหนึ่งว่า มันเป็นยังไงแล้วทรงนี้ถูกใจไหมถูกใจมากไหม ได้แต่หัวเราะเว้ยครับขอบคุณครับ